ล้นจริงๆนะคู่นี้
เนาะ
โอ้โหเมื่อกี้น่าจะเหลือมากนะแต่ว่าท่านี้นี่แรงจริง
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเมื่อกี้ได้ทำใหม่แบบไม่มีเพลงแบบช้าๆนี่มันจะเป็นยังไงท่าน
โอ้โห
เอาช้าๆนะฮะ
ต้องมีฮันเลยฮะ
อ่าเอาแบบเขาเรียกว่าน้อยๆแต่เน้น
เออ น้อยน้อยน้อย
น้อยๆเน้นๆ
อ่า
ๆโอเคครับ
จริงๆเมื่อกี้อยากให้กล้องจับข้างล่างมากกว่านะฮะมีคนหนึ่งทำอย่างนี้ฮะโอ้โห
ตกใจฮะ
เรียกว่าเน้นจริงๆพลังงาน
ๆนึกว่ากระลอกหลุดเข้าไปในกางเกงเมื่อกี้นี้
บ้าไม่ขนาดนั้นนะ
เอาละครับต้องขอบอกว่า AIS Bangkok Countdown สองพันสิบหก ในคืนนี้เนี่ยสองหนุ่มเนี่ยสร้างความประทับใจและก็ความมันให้
อืม
มากๆจริงไหมอ่าสาวๆ
ยอดจริง
สาวๆบางคนนี่เห็นคู่นี้เต้นแล้วอย่างเงี้ย
ๆโอ้ยโอ้ยอะไรฮะเออ
น้ำลายไหล น้ำลายไหลน้ำลายไหลตลอดเวลา
โห
โอ้อะไรจะ enjoy ขนาดนั้นเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แค่มาร้องอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่จะมาเป็นครูช่วยกันสอนเต้นอะไรหน่อยใช่ไหม
เออ
ยินดีเลยฮะ
อ่าครับผม
อ่า
ทุกปีเนี่ยเราจะมีการเคาน์ดาวน์แล้วเราจะมีท่าซึ่งปีนี้นะคะเราจะเอาท่าลิงมาประยุกต์
ครับ
ลิงปกติก็จะตีมืออย่างนี้อยู่ในป่าไง
อ่า
แต่ลิงของเราเป็นลิงจำจำล้ำจริงๆก็จะมีท่านิดหนึ่งเป็นอย่างนี้
อ่า ครับ นี่มันตี
หนึ่ง
นี่นะฮะ
มันลิงตีฉาบอะ
หนึ่งสองสามนี้
อ่า
อ่า
หนึ่งสองสามเฮ้
มีคนช่วย
อ่า
โอเคครับ
สอนไหม
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าตอนเที่ยงคืนก่อนเที่ยงคืนที่เขาดาวเนี่ยเราจะทำท่านี้ไปด้วยกัน
เออ ค่ะ
โอ้
ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนงงนะครับอยากให้ทุก
ครับ
อ่า
คนนั้นได้เตรียมได้ซ้อมเดี๋ยวเราจะมีวิดีโอด้วย
อ่า
ครับผม
และให้ทั้งคู่ทำไปกับเราดีไหม
ค่ะ
ยินดีเลยครับ
ลูกเกด
อ่าไปดูกันเลยค่ะ
อ่า ดูนิดนึงดูนิดนึง
เปิดเปิดเปิด
อ่าน้องอุ่นใจว่ามาอ้าอ้าอ้าโอ้ one two three
ทำด้วยกันข้างล่างไปหนึ่งสองสามเฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้ด้านนู้นเฮ้
ด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วย
เฮ้โอ้โห
นี
เดี๋ยวก่อนนะทำไมข้างล่างไม่ทำกันเลยอ่ะ
่ อะไร มัวแต่ตะลึง
บนแต่ตะลึงว่าท่าอะไรนะฮะ
ถือถือถือว่าเขารู้ท่าเต้นแล้วตอนนี้
อ่า
ครับ
ครับผม
รู้หรือยังรู้หรือยัง
เออ
รู้แล้วนะฮะ
โอเคนะ
รู้หรือยังคราวนี้ขออีกรอบหนึ่ง
อ่า
เออ
อ่า
แต่ต้องทำพร้อมกันนะครับเขาจ้างเราประมาณล้านเมื่อกี้เราให้สักร้อยล้านนะแต่ถ้าคุณมาฟรีให้เราสักบาทหนึ่งก็ยังดีโอเคไหม
โอเค
เออ
ด้านนู้นด้วยนะ
โอเคไหม โอเคไหมพร้อมไหมเอ่ย
มา
อ่าพร้อมพร้อม
พร้อมไหม
มา
มาเต้นลิงจำจำ
ยกมือสูงๆนะฮะทุกคนมา
ล้ำจริงๆพร้อมแล้วเตรียมตัวมา
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้
เฮ้โอ้เฮ้เฮ้
แบบนี้เลย เยี่ยมมาก
เมื่อกี้สุดยอดจริง
อ่ะสุดท้าย
สุดยอด
พี่วูดดี้เดี๋ยวให้สองหนุ่มเขาอวยพรปีใหม่นิดนึงดีกว่าเนาะอ่าเชิญเลยค่ะ
อ่า มา
ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆนะครับผมในปีใหม่ก็ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับผมไม่ว่าคิดจะทำอะไรก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตลอดปีตลอดไปครับ
เย
ครับผ้มพี่ชาได้อวยพรไปแล้วนะฮะต้องบอกเลยทุกคนมาวันนี้นะครับพวกเราก็มีความสุขมากเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะที่นี่นะฮะอยากให้มีความสุขแล้วก็เขาดาวน์ด้วยกันที่นี่ปีหน้ามีความสุขมากๆครับผม
เอาละค่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครั
ขอบคุณครับ
บ
ท่านและกั้งของเรานะคะ
Happy New Year Happy New Year เอาล่ะหมดไปแล้วสองหนุ่ม ตอนนี้เราจะไปต่อกันดีกว่า
อีกเพียบ
แต่ก่อนจะไปต่อ